ศาสตร์ความเชื่อแห่งตัวเลข มีอิทธิพลต่อดวงชะตาชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิด ตัวเลขของวันที่เกิดสามารถใช้ทำนายดวงชะตา และลักษณะนิสัยของบุคคลได้ ตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณ โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาและลักษณะนิสัย หญิงชายที่เกิดในวันที่ 28 คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อิทธิพลของเลข 2 คือดาวจันทร์ อิทธิพลของเลข 8 คือดาวราหู ทำให้คุณมีลักษณะนิสัย เป็นคนจิตใจอ่อนโยน ละเอียดอ่อน รักคนง่าย ไว้ใจคนง่าย มีความสุขกับชีวิตที่ไม่เคร่งครัด หรือตึงจนเกินไป รักความสะดวกสบาย ชีวิตต้องอาศัยเครื่องอำนวยความสะดวก ที่เพียบพร้อมจึงจะมีความสุข บางครั้งจะมีความคิดขัดแย้งกันเอง เพราะในใจนั้นอ่อนโยน แต่ภายนอกอาจแข็งกร้าวไม่ยอมคน เนื่องจากเป็นคนมองโลกในแง่ดี ข้อเสียของคนเกิดวันที่ 28 คือหลงไว้ใจคนง่าย และไว้ใจคนผิด ทำให้ต้องเสียใจในเรื่องนี้ ทำอะไรมักทำตามอารมณ์ให้อารมณ์เป็นใหญ่ บางครั้งก็ดี แต่บางครั้งกลายเป็นไม่แยกแยะถูกผิด ชอบช่วยเหลือคน ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะถูกหรือผิด หากเป็นคนที่รัก ก็จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือให้ได้ ชอบการแต่งกายดี ชอบใช้จ่ายเงิน แต่ยามไม่มีเงินก็สามารถจมลงได้ พูดจาไพเราะ มีเสน่ห์ที่วาจา เนื่องจากเลข 2 บวกกับเลข 8 ได้เท่ากับ 10 ดังนั้นสิ่งที่จะเด่นคือ มีส่วนดีอยู่ด้านหนึ่ง แต่ด้อยหรือเป็นปัญหาอีกด้านหนึ่ง ไม่สามารถได้อะไรเต็มร้อยในทุกๆด้าน แต่มีนิสัยไม่ค่อยยอมรับความจริง ทั้งๆที่รู้ว่ากำลังมีปัญหา ดวงด้านสติปัญญา คุณเป็นคนเฉลียวฉลาด ปัญญาไว แก้ไขเหตุการณ์ได้ดี แต่เชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ทำให้บางครั้งคาดการณ์ผิด เป็นคนเรียนรู้อะไรได้เร็ว เข้าใจง่าย หากเรียนทางด้านการตลาด บัญชีจะทำได้ดี คนที่เกิดวันที่ 28 มักไม่สนใจการเรียนสูงๆ แค่เรียนปริญญาตรีก็พอแล้ว ออกมาหาความรู้นอกสถานศึกษาจะได้เร็วกว่า เป็นคนสนใจการเรียนหลายด้าน ทั้งศาสตร์และศิลป์ ส่วนหนึ่งคนเกิดวันที่ 28 จะไม่ยอมละทิ้ง คือการเรียนด้านศิลปะ รำไทย ดนตรี หรือเกี่ยวกับความสวยความงามทั้งหลาย ควบคู่ไปกับการเรียนด้านอื่นๆ มีการเรียนรู้กันไม่หยุดหย่อน สามารถจดจำคำสั่งสอนอบรมของบุคคล และถ่ายทอดออกมาได้ เป็นคนที่รักใคร่ของครูอาจารย์ จะได้ใช้สติปัญญาของตัวเองอย่างเต็มที่ ในการรับผิดชอบงานครอบครัว และได้ใช้สติปัญญาผลักดันให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ ดวงด้านอาชีพ คนเกิดวันที่ 28 ไม่ค่อยได้ทำงานหนักมากนัก ทั้งหญิงและชาย จะทำงานแค่พอดีพอดี ไม่หักโหม เหนื่อยยากจนโงหัวไม่ขึ้น การงานไปได้อย่างช้าๆ หากไม่หวังถึงการก้าวกระโดดก็จะสามารถทำไปได้เรื่อยๆ ไม่มีสะดุด นอกเสียจากอย่าหลงเชื่อคนอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะการลงทุน เพราะอาจทำให้หมดตัวได้ อาชีพที่เหมาะสมคืองานทางด้านศิลปะ การพูด การโฆษก ผู้อ่านข่าว ผู้ใช้เสียงทำมาหากิน นักร้อง นักแสดง นอกนั้นก็เป็นนักบัญชี พนักงานธนาคาร พนักงานฝ่ายบุคคล งานด้านสาธารณกุศลต่างๆ งานเหล่านี้จะให้ชื่อเสียงเกียรติยศ ความก้าวหน้าได้ดี หากทำงานเกี่ยวกับการแสดง อย่าคาดหวังถึงการเป็นตัวหลัก พระเอกนางเอก เพราะจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ถ้าหากเป็นนักแสดงสมทบ จะทำให้อาชีพการงานด้านนี้เป็นไปอย่างยั่งยืนยาวนาน ดวงด้านการเงิน คุณเป็นคนมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือทางการเงินดีมาก ส่วนใหญ่แล้วการเงินที่หามาได้ด้วยตัวเอง แค่พอใช้สำหรับซื้อความสะดวกสบายให้กับตัวเองเท่านั้น เพราะเป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างเยอะ การเงินที่จะรับผิดชอบผู้อื่นจึงต้องมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเงินรายได้พิเศษต่างๆ เป็นคนมักมีรายได้พิเศษ มีเงินรางวัลเข้ามาบ่อยๆ มีเงินทอง ที่คนให้โดยเสน่หา แม้เป็นคนไม่ค่อยเก็บเงินเก็บทองมากนัก แต่ก็เห็นคุณค่าของเงินอยู่มาก พยายามที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้น เพื่อซื้อความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นให้กับตัวเอง ในบั้นปลายชีวิต จะได้ไม่ลำบากเดือดร้อน ในเรื่องของการเงิน แต่ก็ไม่ถึงกับร่ำรวย สามารถสร้างทรัพย์สมบัติและบ้านช่องได้ด้วยตัวเอง อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากคนรอบข้าง การเงินส่วนตัวที่ควรระวังคือ จะถูกหลอกให้เสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมาก ทางด้านความสัมพันธ์กับครอบครัว คุณจะมีความสัมพันธ์อันดีกับครอบครัว แต่มักเจ็บช้ำน้ำใจกับการกระทำของบุคคลในครอบครัว หรือคำพูดของคนเหล่านั้นอยู่เสมอ เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน แต่พออยู่กับครอบครัวกลับไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กลายเป็นคนอ่อนไหว ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ มีมากที่จะพบเจอกับครอบครัวแตกแยก มีปัญหา แต่ก็ยังสนิทสนมกับคนในครอบครัวอยู่เสมอ ด้านความรักและคู่ครอง กว่าจะเจอความรักที่แท้จริง จะมีผู้คนมาห้อมล้อม แสดงความรักมากมาย มีทั้งคนที่รักใคร่อย่างจริงจัง และหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ แต่จะโชคดีได้คนรักคู่ครองที่แท้จริง ที่รักใคร่ปรารถนาดีอย่างจริงใจ สามารถอยู่ร่วมกันไปได้ตลอดด้วยความเข้าใจกันดี จะได้คู่ครองที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูล และช่วยกันทำมาหากิน จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว อนาคตจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่มีมากเช่นกันสำหรับคนวันที่ 28 ต้องพบกับความผิดหวัง เสียใจในเรื่องความรัก ต้องหย่าร้างและแต่งงานใหม่ จึงจะเป็นรักแท้ในบั้นปลาย ดวงด้านสุขภาพ คุณจะเป็นคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาตลอด ต้องเสียเงินเสียทองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยู่เสมอ ต้องระมัดระวังดูแลร่างกายตัวเองให้มาก เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูทำให้สุขภาพย่ำแย่ได้ แต่ก็ยังโชคดี คนเกิดวันที่ 28 ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรคในเรื่องของการเจ็บป่วย มีกำลังใจ แรงใจในการดำเนินชีวิตที่ดี ดวงด้านเพื่อนมิตรและศัตรู คุณเป็นคนที่มีเพื่อนที่ดี และเป็นเพื่อนที่ดีของคนอื่นๆ รักเพื่อนรักสนุกสนานเฮฮา ในชีวิตนี้ขาดเพื่อนไม่ได้ ต้องการให้คนอื่นมารักใคร่ใกล้ชิด และต้องการให้ผู้คนรักกัน ดังนั้นจะพยายามเป็นตัวเชื่อม แนะนำเพื่อนพ้อง คนนั้นคนนี้ให้รู้จักกัน และชอบคบหามิตรใหม่อยู่เสมอ เป็นคนใจอ่อนใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆ เมื่อคราวตกอับก็มักจะมีเพื่อนช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ รวมทั้งสนับสนุนให้โอกาสทั้งการเงินและการงาน ในเรื่องของศัตรู ศัตรูก็คือคนที่หลงไว้เนื้อเชื่อใจ สาเหตุก็เกิดจากตัวเองใจดี มองโลกและคนในแง่ดีมากจนเกินไป ทำให้คนใช้สิ่งนี้มาทำร้ายเรา อีกอย่างคือสุขภาพถือได้ว่าการเจ็บป่วยเป็นศัตรู คอยบั่นทอนชีวิตตัวฉกาจทีเดียว ดวงด้านบริวาร คุณมีบริวารมากหน้าหลายตา แต่ไม่ค่อยมีบารมีพอที่จะปกครอง เพราะใจอ่อนและใจดีมากเกินไป ต้องใช้วาจาที่เป็นเสน่ห์นี่แหละการปกครอง จะมีทั้งบริวารที่จงรักภักดีเสมอต้นเสมอปลาย และบริวารที่นำเรื่องเดือดร้อนมาให้ แก้ไขแบบไม่ได้หยุดหย่อน เป็นดวงชะตาที่อยู่เหนือผู้อื่น มีบริวาร แต่บริวารก็พยายามข่มขู่ไม่ค่อยพอใจในการปกครองของเรา ดวงด้านโชคลาภ จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนให้เงินทองของมีค่าจากความเมตตาเอ็นดูเสมอ มีความรักเป็นโชคลาภที่ดีเยี่ยม นอกจากนั้นแล้ว ลาภลอยอย่างฟุกๆก็จะมีเข้ามา มรดกข้าวของก็ได้มาอยู่เรื่อยๆ ก็ได้รับทราบดวงของคนที่เกิดวันที่ 28 กันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นทำบุญบ่อยๆ เพื่อเสริมสร้างบุญบารมี และทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บป่วยที่ไม่มีเงินรักษา จะช่วยให้ปัญหาเรื่องสุขภาพแก้ไขไปในด้านดีต่อไป ควรเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เป็นทรัพย์สิน เพื่อเป็นหลักฐานในอนาคต ให้มากกว่าเดิม เพื่อจะได้ไม่ลำบากเดือดร้อนใดๆ ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม สิ่งไหนที่ดีก็นำไปปรับใช้ เป็นข้อมูลประกอบการดำเนินชีวิต ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888